รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบภูมิภาค คุณผู้ชมคะ เมื่อสักครู่เราได้เห็นความสวยงามของเครื่องถมเมืองนครศรีธรรมราชที่เป็นงานหัตถศิลป์ สร้างมูลค่าสร้างรายได้สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดนครศรีธรรมราช แต่สิ่งที่มากกว่านั้น นั่นคือความภาคภูมิใจที่เรามีโอกาสได้สืบสานวิชาศิลปะจากบรรพบุรุษถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นมาจนถึงปัจจุบัน เครื่องถมเมืองนครเป็นที่สร้างชื่อตั้งแต่อดีตจนถึงทุกวันนี้ และส่งเสริมในเรื่องของศักยภาพด้านการท่องเที่ยว โดยเฉพาะในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราช ถ้าเราพูดถึงหลาดกำแพงเมืองหลายคนคงมีโอกาสได้ไปเที่ยว และมีโอกาสได้ อ่า เยี่ยมชม เลือกซื้อเลือกหาชมสาธิตวิธีการทำเครื่องถมเมืองนครจากหลาดกำแพงเมือง วันนี้เราต่อยอดเดินทางมาที่บ้านของผู้ประกอบการค่ะ ที่เขามีโอกาสได้ไปร่วมกิจกรรมของหลาดกำแพงเมืองในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราช เราบุกมาถึงบ้านเลยทีเดียวค่ะ นั่นก็คือแหล่งทำเครื่องถมที่ขึ้นชื่อที่หนึ่งของจังหวัดนครศรีธรรมราช อยู่กันที่นี่ค่ะ พิกัดก็คือบ้านสวนหลวงออกอยู่ทางด้านหลังพิพิธภัณฑ์เมืองนครศรีธรรมราชนะคะ วันนี้ค่ะ พี่เขียวบอกว่าสิ่งที่ได้รับจากบรรพบุรุษจะถ่ายทอดให้กับคุณผู้ชมทางบ้าน และเป็นความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของผู้ประกอบการสินค้าโอท็อปในหลาดกำแพงเมืองของเทศบาลนครนครศรีธรรมราช เจ้าของตัวจริงยืนอยู่ที่นี่แล้วนะคะ ต้อนรับพี่เขียวคุณพัชรกรบุษบันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ภูมิใจแค่ไหนที่เรามีโอกาสได้รับช่วงต่อจากบรรพบุรุษ แล้วก็ยืนหยัดมาจนถึงรุ่นเราทุกวันนี้อย่างแข็งแกร่ง
ค่ะ คือถ้าพูดว่าภูมิใจไหม บอกภูมิใจมาก
สุดๆ
ค่ะ สุด ๆ อ่า เป็นคนที่รักงานศิลปะสุด ตอนแรกยังไม่รู้ว่าบรรพบุรุษของเราทำอะไรมาบ้าง
ตอนนั้นยังค้นหาตัวตนไม่เจอ
ยังค้นหาตัวตัวตนไม่ อ่า ถ้าพูดว่าค้นหาตัวตนไม่เจออะ ไม่ใช่
อะฮะยังไงคะ
ค้นหาตัวจน ตัวตนเจอแล้วว่าเรารักงานศิลปะจริง ๆ
ค่ะ
ค่ะ อ่า ก็คือก็เรียนศิลปะมา เรียน ตอนแรกทางบ้านน่ะไม่ จะไม่ จะไม่ชอบ เพราะเขาบอกว่าผู้หญิงจบศิลปะจะทำอะไรกินแต่เราก็ดื้อ
อา
ดื้อที่จะเรียน แล้วก็ตอนไปเรียนที่วิทยาลัยศิลปหัตถกรรม เลือกที่จะเรียนเครื่องถม ด้วย ด้วยใจรัก
หมายมั่นปั้นมือไว้ในใจแล้วแหละตอนนั้น
หมายมั่นปั้นมือเลยค่ะ ว่า ว่าเราจะเรียนวิชานี้แหละ
อืม
อ่า พอ พอเรียนจบ ไม่ได้ อ่า ก็ไม่ได้ไปทำงานที่อื่น
ค่ะ
เริ่มแรกของเราก็คือตอนนั้นจบใหม่ ๆ อ่า การทำเครื่องถมต้องใช้ทุนเยอะ
ค่ะ
ก็มี อ่า นั่งเขียนรูป ก็มีเจ้าอาวาสมาชวนไปเขียนภาพในโบสถ์
เจ้าอาวาสวัดอะไรคะตอนนั้น
วัดปากแตระที่ระโนดค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ไปเขียนภาพอยู่ประมาณ สองสาม วัด แล้วก
เอ๊ะทำไมช่วงนั้นได้ไปเขียนภาพที่วัดปากแตะ
็
ช่วงสมัยเรียนเหรอคะ หรือว่าไง?
อ่าสมัยจบใหม่ ๆ เลยค่ะ
อ๋อ กำลังร้อนวิชาเลยทีเดียว
กำลังร้อนวิชา แล้วก็มีเจ้าอาวาสเดินเข้ามาในซอย จะ
ค่ะ
อ่า จะไปธุระข้างใน แต่มาเห็นเรานั่งเขียน เขียนรูปจิตรกรรมไทยอยู่
ก็เลยต้องหยุดก่อน
ก็เลยหยุด แล้วก็เข้ามาสอบถามโน่นนี่นั่น ก็ได้ อ่า ไปทำงานอยู่ สองสาม วัด
ค่ะ
ค่ะ แล้ว อ่า พอไปทำงานที่โน่น คือเราก็จากบ้าน เป็นคนที่จากบ้านได้ไม่นาน ก็เอาวะ ทำที่บ้านดีกว่า
อืม
เราเรียนเครื่องถมมา ก็เริ่มทำงาน แล้วก็เริ่มขออา ขอคนนู้นคนนี้ว่า หนูจะทำเครื่องถมนะ อ่า ช่วยอุดหนุนหน่อยช่วยค่ะ
ค่ะ
ก อา อาก็เลยสานเจตนารมณ์ช่วยสั่งของเล็ก ๆ น้อย ๆ
คนละนิดคนละหน่อย
ค่ะ อ่า แล้วก็อาเป็นอาจารย์เขาก็เลยใส่ไปที่โรงเรียน
อืม
พออาจารย์ท่านอื่นเห็นเขาก็เริ่มสั่ง เราก็เริ่มมีกำลังใจในการทำงาน
บรรพบุรุษของเราเนี่ย คุณทวด คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยายของเราเนี่ย สืบสานงาน งานสายนี้มายังไงบ้าง?
ค่ะ คือ อ่า ปู่อะค่ะ จะเป็นช่างสลัก เป็นช่างสลักหนังตะลุง เป็นช่างตอกหนังตะลุง
ค่ะ
อ่า ถ้าพูดว่ามือ หนึ่ง ของเมืองนครก็ได้ค่ะ ค่ะ
อ๋อ ตอนนั้นท่าน ท่านเป็นช่างประจำอยู่ตรง ตรงโซนไหนของนครคะ?
อืมโซน อ่า ประตูชัยค่ะ
อื
ค่ะ
ม
แล้วก็มีประวัติจากสารนครศรีอะค่ะ บอกว่า เอ่อ ตอนนั้นรัชกาลที่ เก้า กับพระราชินีเสด็จวัดพระธาตุ อ่า ปู่ก็เอาหนังตะลุงไปถวาย
อืม
สอง รูป อ่า หลังจากนั้น รัชกาลที่ เก้า ได้ทรงรับสั่งให้ปู่
ความว่า
ทำ ทำหนังตะลุงเพิ่มอีก สี่สิบเจ็ด รูป
อ๋อ
เพื่อพาไปติดที่รัฐบาลไวท์เฮาส์
ค่ะ
ค่ะ
เป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวเลย
เป็นความภาคภูมิใจค่ะ
เพื่อเป็นการบ่งบอกว่าบรรพบุรุษ ก็คือคุณปู่ของพี่เขียวเนี่ย เป็นคนที่มีฝีไม้ลายมือมาตั้งแต่ในอดีต วันนี้มีภาพ สอง ภาพที่บอกเป็นความภาคภูมิใจและไม่เคยที่จะเชิญลงจากหิ้งเลย แต่ว่าเชิญลงมาเพื่อให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ดู
<chuckles> ค่ะ
เชิญพี่เขียวหยิบมาให้ไหมกับผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ อืม
อา อยากให้พี่เขียวอธิบายภาพนี้
ค่ะ รูปนี้เป็นรูปหนังตะลุงเป็นภาพจับเรื่องรามเกียรติ์
อา
ค่ะ อ่า ภาพนี้ได้มาตอนที่เริ่มทำงานใหม่ ๆ
ค่ะ
แล้วอาเจ้าของภาพ
ค่ะ
ก็มอบให้เป็นกำลังใจว่าเอาฝีมือปู่ไว้ที่บ้านสักหน่อยไหม
ค่ะ
ค่ะ นี่เป็น เป็นภาพที่ อ่า ปู่สลักค่ะ
อ
แกะสืลักหนังตะลุง
ม ค่ะ
ส่วนอีกภาพหนึ่ง อันนี้จะเป็นของทวด จะเป็นภาพเขียนสีในกระจก
ค่ะ
อ่า อันเนี้ยถ้า
ไหม ไหมช่วยไหมคะ พี่เขียวจะได้ไม่หนักเยอะ
ค่ะ ถ้าประมาณอายุ อันนี้จะบอกอายุไม่ได้ประมาณ ถ้าตีๆประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ น่าจะได้
อา
แต่แปลกว่าสีที่ใช้สมัยก่อนทำไมสียังสดมากค่ะ
สียังสดมากเลยอะ อืม
อันนี้ก็เป็นภาพหนึ่งที่ อ่า เจ้าของภาพลูก อ่า ของช่างเขียนเป็นคนมอบให้ว่าถ้าได้มาอยู่ที่บ้านหลังนี้อยู่กับช่าง น่าจะมีประโยชน์มากกว่าที่ติดไว้ที่บ้านของอาค่ะ
อ๋อ ก็คือบอกว่าถ้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้อยู่กับช่างมีประโยชน์ บ้านหลังนี้พิกัดก็คือบ้านเลขที่ เก้า ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
เลขดีมาก เลขที่ เก้า ค่ะ บ้านสวนหลวงออกนะคะ ของคุณพี่พัชรกรบุษบัน ซึ่งเป็นบ้านที่เรียกว่าตกทอดมาจากบรรพบุรุษ
ค่ะ
แล้วก็มีแพลนที่จะขยาย
ค่ะ
เป็น
เป็นบ้านช่างถมค่ะ
อ๋อ พี่เขียววันนี้โชว์ผลิตภัณฑ์ให้ไหมได้ดู ต้องบอกว่าสิ่งที่สะดุดตาจากการติดตามมาจากตลาดกำแพงเมืองคุณผู้ชมค่ะ ทีมงานของเราได้มีโอกาสไป เอ่อ ถ่ายทำแล้วก็เที่ยวที่ตลาดกำแพงเมืองนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆของเทศบาลนครนครศรีธรรมราช ไปเห็นพี่เขียวกำลังนั่งสาธิตการทำเครื่องถมเหล่านี้ให้กับคนที่เขาสนใจ วันนั้นประทับใจมาก เพราะว่าบางคนเนี่ยก็คือไม่จำเป็นว่ามาแล้วเขาต้องซื้อ เพราะว่าแต่ละชิ้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีราคาสูงพอสมควร
ค่ะ
แต่บางคนก็บอกว่ามาแล้วก็อยากจะสั่งซื้อด้วยศักยภาพก็แล้วแต่ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือพี่เขียวนั่งให้ความรู้อธิบายกับคนที่เขาสนใจ ว่านี่นะขั้นตอนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ก็เลยเป็นเหตุที่มาให้ตามมาถึงบ้านในวันนี้ อ่ะ เราเดินตบเท้าเข้าสู่ตลาดกำแพงเมืองวันนั้นได้อย่างไรถึงได้ไปสาธิตไปโชว์อยู่หน้าตลาดเลย
อ่า คือ ถ้าพูดถึงความรู้สึกส่วนตัวนะคะ
ค่ะ
ตัวเองอะทำงานเครื่องถม สิ่งที่อยากทำที่สุดคือสืบสานแล้วก็อนุรักษ์ ไปเป็นความภูมิใจแล้วไปที่ตลาด
เป็นความภูมิใจ
ตลาดตรงนั้น สินค้าของเรามีราคาสูงใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่า การที่ใครที่จะหยิบจับไปง่ายๆก็มันเป็นไปไม่ได้
อา
เรา อ่า หน้าที่ของเราก็คือไปนั่งสาธิต เพราะบางคนยังไม่รู้เลยว่าเครื่องถมแต่ละชิ้น เอ่อ เสร็จแล้วทำไมราคาถึงสูง
อา
แล้ว ขั้นตอนการทำมันยากง่ายยังไง
ค่ะ
ค่ะ
บางคนเขาอยากจะเดินไปเพื่อที่จะขอความรู้ด้วยเนาะ
ค่ะ
อืม ถึงคราวนี้อะค่ะ การได้ติดต่อสื่อสารกับทางคณะของกรรมการของเทศบาลนครนครศรีธรรมราชว่า เอ๊ะ ติดต่อพี่เขียวไปเพื่อที่จะไปออกบูทโชว์ที่ตลาดกำแพงเมืองอะค่ะ เล่าตรงนั้นนิดหนึ่งว่าเราได้เดินเข้าไปเป็นผู้ประกอบการคนหนึ่งของตลาดได้ยังไง
ค่ะ อ่า คือด้วยความที่ตัวเองเป็นคนที่สืบสานแล้วก็อนุรักษ์
ค่ะ
แล้วก็มีอาจารย์วาทีทรัพย์สินคนนี้ต้องเอ่ยชื่อเลยค่ะ
อ๋อ
อาจารย์วาทีทรัพย์สินน่ะ ชวนบอกเขียวไป ไปช่วยนั่งสาธิต
น่าจะเป็นที่สำหรับเรา
ค่ะ
ค่ะ
ไปช่วยนั่งสาธิต อ่า งานให้ตลาดหน่อย เพราะตลาดเนี่ย อ่า ทำขึ้นมาเพื่อเป็นตลาดวัฒนธรรม
ค่ะ
ค่ะ ก็ได้เข้าไปตรงนี้ค่ะ เข้าไปที่ตลาด
เราเข้าไปเป็นผู้ประกอบการร้านหนึ่งของตลาดกำแพงเมืองมาจนถึงทุกวันนี้ เวลาเท่าไรได้แล้วคะ?
อ่า ก็ตั้งแต่เริ่มต้นของค่ะ
เริ่มต้นอืม
ปีกว่าๆ
ก็ประมาณปีกว่า ๆเสียงตอบรับจากทั้งนักท่องเที่ยวทั้งใกล้และไกล
ค่ะ
รวมถึงกลุ่มคนที่สนใจทุกเพศทุกวัยยังไงบ้าง เวลาเราออกบูทที่ตลาด
ค่ะ อ่า อย่างน้อยคนที่ไม่ได้รู้ว่าวิธีการทำยังไง เขาก็จะมาดู อ่า ก็จะมีนักเรียน
ค่ะ
อ่า แล้วก็นักท่องเที่ยว ยังตามมาที่บ้านมาเพื่อ
อืม
ขอประวัติขอ เอ่อ วิธีการทำ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็นักท่องเที่ยวส่วนมากที่มาถึงก็จะได้หยิบจับงานชิ้นเล็ก ชิ้นเล็กๆ ที่เป็นอัตลักษณ์ของเมืองนครก็คือนะโม อ่า ส่วนมากงานที่โชว์ใน ในส่วนของนคร อ่า เครื่องถมนครบายกรีนะคะ
ที่เป็นไฮไลต์เลย ค่ะ
เราอะจะออกแบบเอง ลวดลายจะออกแบบเอง แล้วก็จะสลักมือทั้งหมด แล้วที่เอามาโชว์คือบาง บะ ลูกค้าบางท่านอยากจะได้ ตอนนี้สายมูมาแรง
อา
เออ ก็มีอยากจะได้เป็นลายเกี่ยวกับ
อา โชว์ให้คุณผู้ชมทางบ้านเห็นชัด
อ่าพระพิฆเนศ
อันนี้เป็นลายพระพิฆเนศ
ค่ะ ลายพญานาค
ค่ะ
ลายช้างสามเศียร
อืม
อ่า ส่วนมาก อ่า ไม่ว่าใครจะสั่งลวดลายอะไรมา เราก็สามารถออกแบบได้
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ที่วางอยู่คุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าสีสันต่างกัน เพราะว่าพี่เขียวต้องการเจตนาสื่อให้เห็นว่าอันนี้คือยังอยู่ในกระบวนการยังไม่เสร็จ อันนี้เป็นขั้นตอนแรกขั้นตอนสองขั้นตอนสาม
ค่ะ
อ่ะวันนี้ค่ะเดี๋ยวพี่เขียวบอกว่าจะสาธิตให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้ดูเบื้องต้นก่อน ว่าตอนที่ไปที่ตลาดกำแพงเมืองเนี่ยสาธิตอะไรเป็นตัวอย่าง วันนี้จะสาธิตชิ้นไหนให้ไหมกับคุณผู้ชมดูคะ
อ่า วันนี้จะสา จะสาธิตเกือบทุกขั้นตอน
เกือบทุกขั้นตอนแต่เป็นเป็นตัวอย่างของชิ้นไหนเอ่ย
ค่ะ อ่า จะเป็นงานสลักลาย อ่าโอเคค่ะ
อันนี้ไหมคะใช่อันนี้ใช่ไหมคะ
เป็นค่ะ อันเนี้ยเขาจะเรียก
แอบแอบไว้ค่ะคุณผู้ชมเมื่อกี้
<chuckles> เขาจะเรียกว่ากำไลท้องปลิง
กำไลท้องปลิง
ค่ะ
สาเหตุที่เรียกว่ากำไลกำไลท้องปลิงคล้ายๆอยู่คล้ายๆปลิง
ค่ะ
แบนๆคล้ายๆตัวปลิง
แบนๆแบน ๆ โค้ง
อ
ๆ ค่ะ
ื
กำไลท้องปลิง
ม ค่ะ
แล้วก็ อ่า สาธิตสลักลาย สาธิตเขียน อ่า ให้ดูการเขียนลายนิดหนึ่ง แล้วก็สลักลาย แล้วเดี๋ยว อ่า พี่แยม
ค่ะ
ค่ะ อีกช่างหนึ่งจะสาธิตการทาทองให้ดู ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวถ้างั้นเรานำคุณผู้ชมทางบ้านไปทีละขั้นตอนดีกว่าเริ่มกันเลยค่ะ
ค่ะ
ไปเลยค่ะคุณผู้ชมคะก่อนที่พี่เขียวจะสาธิตให้ดูเมื่อกี้เนี่ยตอนที่พี่เขียวเตรียมของไหมแอบเห็นข้างบ้านเต็มเลยแล้วก็ที่โต๊ะที่อะไรก็เต็มเลยถามเป็นความรู้นิดนึงทำไมเหรียญที่บ้านเนี่ยวางอยู่ทุกมุมเลยเยอะแยะเลย
<chuckles> อ่า เนี่ยเป็น จะเป็นความเชื่อของบรรพบุรุษตั้งแต่สมัยก่อน
ว่า อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะว่า
อ่ะ
อ่า เราอะอาศัยอยู่บนผืนแผ่นดินนี้
ผืนแผ่นดิน
อ่า อย่างน้อยเราก็มีเจ้าที่เจ้าทาง
ค่ะ
ค่ะ ทุกบ้านทุกเรือนไปตั้ง เอาไปบอกว่าเนี่ยลูกทำงานมานะ ได้เงินมา เอ่อ ก็ตั้งไว้เล็ก ๆ น้อย ๆ
อ่า
แล้วก็หลังจากนั้นถ้าเราไปวัดอะไร เราก็จะเอาเหรียญเนี้ยไปหยอดกระปุกเป็นค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็เหลือจากนั้นก็เอาไว้ทำทาน
เป็นความเชื่อว่าจะทำให้เราเป็นยังไงคะ
อ่า มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
อ๋อ
มีกินมีใช้ไม่ขาดค่ะ
แต่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะมาถึงขั้นตอนการทำกำไลท้องปลิง
ค่ะ ค่ะ
ที่บอกไปอันนี้จะสาธิตให้ดูตั้งแต่ขั้นตอนแรกกันไปเลยทีเดียวเริ่มต้นเลยค่ะพี่เขียวอันนี้เป็นงานดิบๆที่ยังไม่ได้ลงอะไร
ค่ะ นี่จะสาธิต การสลักลาย
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ยังไม่มีลาย ยังไม่ได้เขียนลาย แล้วเดี๋ยวเราก็จะเขียนลายลงไป
ต้องเขียนลาย
ค่ะ เขียนลวดลายลงไป
อันนั้นต้องสวมแว่น
สวมแว่นเพราะ
แว่นแว่น
ต้องใช้
เจ้าแว่นตัวนั้นจะมีประสิทธิภาพยังไงคะ
อ่า ทำให้เป็นแว่นขยายอะค่ะ
อ๋อ
เราก็จะเขียนลายลงไปในกำไล
คุณผู้ชม พี่ พี่เขียวเขียนไวมาก แสดงว่านอกจากฝีมือของเราด้วยความแม่นยำคล่องแคล่วแล้ว ประสิทธิภาพเจ้าแว่นตัวนั้นขยายได้ประมาณกี่เท่าคะพี่เขียวนั่นน่ะ
อืม อันนี้ก็หลายเท่าอยู่ค่ะ
ถ้า ถ้าพี่เขียวหันมามองไหมเนี่ยตัวเท่าช้างได้ไหม
ค่ะ <chuckles> ได้ค่ะ
<laughs> การทำถมพี่เขียวเริ่มจริงๆจังๆเลยประมาณกี่ปีได้แล้ว
อ่า เริ่มตั้งแต่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ขออนุญาตนับนิดนึงคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ห้าสิบสี่ หกสิบสี่ ก็สิบปีนี้เราถ่ายรายการนี้ หกแปด โอ้โห ยี่สิบสี่ ย่าง ยี่สิบห้า แล้วเนาะ
ค่ะ อืม ก็ตอนเนี้ยที่ ที่บ้านหลังเนี้ยค่ะ จะเปิดบ้านเป็นบ้านช่างถม เป็น อ่า แหล่งเรียนรู้อีก อีกที่หนึ่งของ ของนคร
ค่ะ
ก็ยังคงจะทำงานมือนี้ อ่า ต่อไปนี่ค่ะ
อุ้ยพี่เขียวเขียนเร็วมากเลย โทษนะคะ อันนี้ลายที่เขียนเขาเรียกว่าลายอะไรอะ
อันนี้ลายไทยค่ะ
ลายไทย ใช้เวลาสำหรับกำไลตัวเนี้ย ใช้เวลาในการเขียนเฉพาะลายเนี่ยประมาณเท่าไหร่ได้
อืม ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
ครึ่งชั่วโมงเนาะ
อ่า นี่คือเครื่องมือทำงานของเราทุกครั้งที่พี่จับพี่ก็ต้องยกมือ
ค่ะ ขอก่อนขอก่อน
ไหว้ก่อนขอก่อนว่า อ่า สิ่วแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกัน จะ นี่จะเป็นสิ่วตรง
อ่า พี่เขียวเอามาโชว์แล้วอธิบายนิดนึงค่ะ
ไว้ ค่ะ
ผู้ชมทางบ้านเผื่อว่าเด็กๆดูอยู่เขาจะได้มีความรู้พื้นฐานกันก่อน
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นคือเราเขียนลายเสร็จพอเราเขียนลายเสร็จจะเข้าสู่ขั้นตอนการ
สิ่ว ค่ะ การสลัก
สลักลายคราวนี้อุปกรณ์ในการสลักลายคือมีอะไรบ้าง
ค่ะ อ่ามีสิ่ว ซึ่งจะมี
ขนาดแตกต่างกัน
หลหลาย ขนาดแตกต่างกัน โค้งเล็ก โค้งใหญ่
อ่า
ตรงเล็ก ตรงใหญ่ ค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่ว่าหนึ่งชิ้นจะทำได้ทั้งหมด
เส้นตรงค่ะใช่ ค่ะ เหมือนถ้าเส้นยาวๆ เราก็ใช้ อ่า เส้นตรงใหญ่
ใช้ตัวไหนคะ ถ้าเส้นยาวๆ
เส้นตรงใหญ่ อ่า ตัวนี้ค่ะ
อ่ะ พี่เขียวยกมาวางโชว์เลยว่ากำไลท้องปลิงตัวเนี้ยจะต้องใช้กี่ชิ้นสำหรับการสลักลาย
ใช้
ใช้อะไรบ้าง
โค้ง โค้งเล็ก โค้งใหญ่ อ๋อ โค้งเล็ก เส้นตรงใหญ่ เส้นตรงเล็ก สามตัว
อันไหนโค้งเล็ก
อ่า โค้งเล็กอันนี้ค่ะ
อันนี้โค้งเล็กนะคะ คุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
อันนี้โค้งเล็กนะคะ
อ่าเส้นตรงเล็ก
อันนี้ อันนี้เส้นตรงเล็ก
เส้นตรงใหญ่
อันนี้เส้นตรงใหญ่ หลักๆก็คือใช้สามตัวนี้
ค่ะ
สำหรับโค้งเล็ก โค้งใหญ่ เส้นตรงเล็ก
ค่ะ
เส้นตรงใหญ่
ค่ะ
แต่ที่สำคัญห้ามแหกโค้งนะคะ คุณผู้ชมค่ะ อ่ะ เริ่มเลยค่ะ โอเค
อันนี้เราก็จะมาย้ำข้าง อันนี้พี่ พี่สลักไว้บ้างแล้ว
ค่ะ
ย้ำข้างให้ ให้ ให้ลึกกว่าเดิม
อืม
เพราะงานทุกชิ้นอ่ะ เราต้องร่างก่อน พอร่างเราก็จะมาย้ำ เพื่อการลงยาถม ได้ไหมคะ
ค่ะ เราจะใช้เวลาในการตอกลายเนี่ยประมาณเท่าไร
เนี่ย ตอกลายถ้าชิ้นนี้พี่ให้เวลาประมาณหนึ่งวันเต็มๆ
กี่ หนึ่ง วันเต็มๆ
ค่ะ
สำหรับการตอก คือเขียนด้วย ด้วยความคล่องความชำนาญของเรา ก็คือเขียนก็คือ สามสิบนาที
ค่ะ
แต่ตอกลายนี่ก็คือต้อง หนึ่ง วันเต็ม
ต้องค่ะ
ๆ
ต้องเรื่องตอกลายเป็นขั้นตอนที่ อ่า ขั้นตอนที่ต้องพิถีพิถันมากเพราะ
อ๋อ
อ่า ลายที่สลักลงไปอ่ะ เราไม่สามารถจะลบได้
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือต้องนิ่ง ต้องแม่นจริง
ต้องนิ่งต้องแม่นจริงๆ
ๆ ผิดแล้วผิดเลย
ผิดแล้วผิดเลย
อืม อะ คราวนี้ค่ะ เดี๋ยวเรารวบขั้นตอนให้นิดหนึ่ง สมมุติว่าตอกลายเสร็จ
ค่ะ
เราทำยังไงต่อ?
อ่า ตอกลายเสร็จเราก็เอาไปลงยาถม
ลงยาถม ค่ะ
ค่ะ ลงยาถม อ่า ขัด ขัดเงา ถ้าสมมุติว่างานชิ้นนี้เป็นงานถมทอง
ค่ะ
เราก็จะพาไปทาทอง
ค่ะ
แต่ถ้าเป็น อ่า ถมเงินเราก็แรงเงาได้เลย
อื
ค่ะ
ม ทำไมเราต้องเอาไม้เอา
อ่า ทำไมต้องรองเพราะว่า
เอาไม้รอง เอา
อ่ากำไลของเราอะค่ะ
กระดาษรองไม้
ขัดเรียบร้อยแล้ว
อ๋อกลัวจะถลอก
แล้วถ้าเกิดว่าขาดกลัวจะถลอก เราก็รองนิดนึง
อา อันนี้คือหลังจากที่เราลง ลง ลงยาเสร็จแล้วใช่ไหมคะ?
ค่ะลงยาขัดเงา
ลงยาขัดเงาเสร็จ ขั้นตอนที่พี่เขียวกำลังทำอยู่นี้เรียกว่าอะไรนะคะ?
การแรงเงาลาย
การเรงเงา
การแรงเงาลายก็ต้องใช้สมาธิมากเหมือนกัน เพราะว่าเราจะแรไปในช่องเล็กๆที่เป็นเนื้อเงิน แล้วก็สิว สิวแรค่ะ จะไปโดนเส้นสีดำไม่ได้ เส้นสีดำคือเส้นยาถม ถ้าไปโดนเส้นยาถม ยาถมสามารถพอก อ่า กระเทาะ กระเทาะออกจะทำให้งานไม่สมบูรณ์ มีตำหนิ
ถ้าเกิดกรณีมีเหตุฉุกเฉินจริง ๆ เนี่ย ไปโดนสีแล้วกะเทาะออก เราสามารถซ่อมได้ไหม?
เครื่องถมคือถ้าผิดแล้วผิดเลย แล้วถ้าจากที่พี่ทำอ่ะ งานทุกชิ้น อ่า ที่ทำจะต้องเนี๊ยบทุกชิ้น
ค่ะ
จะพยายามจะไม่ให้มีตำหนิแม้แต่นิดเดียว จะ อ่า บอกว่างานมือสักนิดสักหน่อย ก็ไม่ควรจะให้เกิดค่ะ
อา โอ้โฮ เป็นงานที่ต้องใช้ความแม่นยำสูงมากค่ะคุณผู้ชม หลักในการเป็นช่างถม เราควรมีคุณสมบัติยังไงบ้าง?ค่ะ
อืม ทำงานเราต้องซื่อสัตย์
ค่ะ
ต่อตัวเอง ซื่อสัตย์ตรงไหน ซื่อสัตย์ตรงที่ว่างานทุกขั้นตอน เราจะต้อง อย่าให้ผิดพลาด
ค่ะ อ๋อ ไหมเริ่มเห็นลายชัด
อันนี้สสลักเส้น
ขึ้นมา
เส้นตรงกลาง ไอ้
อื
เส้นขอบข้าง
ม ไม่ ไม่ ไม่กล้ากระดุกกระดิกตัวเยอะค่ะคุณผู้ชม อย่างกำไลชิ้นเนี้ย ถ้าเราจะใช้เวลา ณ ตรง ตรงเนี้ยเพื่อให้เสร็จทั้งชิ้นเลยใช้เวลาเท่าไรคะ?
อ่า พี่ใช้เว อ่า แรงเงาอะประมาณ สอง วัน
อ๋อ วันนี้บอกว่าพี่เขียวมีหน้าที่หนึ่งอย่าง พี่แยมมีหน้าที่อีกหนึ่งอย่างที่เราจะต้องจูงกันไปเพื่อที่จะให้สินค้าออกมามีคุณภาพ คุณภาพที่ว่านั้นก็คือความพึงพอใจของลูกค้าแล้วก็ความซื่อสัตย์ของช่าง ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนสำคัญที่พี่แยมบอกว่าถ้าไม่มีพี่แยมในขั้นตอนนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ คือขั้นตอนอะไรคะ
อ่าทาทองครับทาทองเพราะว่ามันเราต้องเริ่มตั้งแต่ว่าจากบดทอง
ค่ะ อา
ทองที่เราซื้อมาจะเป็นทองทองรีดแผ่นแบบที่เขาใช้ทำกรอบพระนี่แหละครับแล้วก็เราก็เอามาเอามาย่อยให้มันเป็นชิ้นเล็กๆเราเราต้องมาบดอีกรอบหลังจากที่เขาบดอะครับบดให้เหมือนคล้ายๆกระดาษย่นประมาณเนี้ยความบางมันถึงจะได้เพราะเวลาบดเราจะได้บดเร็วหน่อยมันไม่ช้า
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใส่ครกครกก็ที่บดก็คือครกธรรมดาเหมือนกับครกที่เราใช้ตำเครื่องแกงเนี่ย
ค่ะ
แต่บดจนสึกนะ
อา
<laughs> บดจนสึกเพราะมันต้องละเอียดจนเป็นแป้งเปียกอะครับแล้วก็ไปใช้ทาทองทาก็คือนำทองที่เราบดจนเป็นแป้งเปียกเนี่ยครับทาลงบนพื้นผิวของของกำไลหรืองานต่างๆที่เราจะทาทองพอทาเสร็จปั๊บก็ต้องปรับแต่งเกลี่ยให้มันเสมอแล้วใช้วิธีการรมทองรมทองก็หมายความว่าใช้ความร้อนเป่าไปให้ประหลอดที่จับอยู่บนเนื้อชิ้นงานนะครับมันระเหิดออกไปพอระเหิดออกไปทองที่เราบดแล้วเนี่ยมันก็จะติดอยู่บนกำไล
ค่ะ อื
มันก็จะเป็นอย่างที่เห็น
ม คือลูกค้าเขามาหาเราถึงบ้านพี่เขียวเล่าสิ่งที่ลูกค้าได้ตามเรามาจากตลาดกำแพงเมืองจนเกิดการต่อเนื่องในการออร์เดอร์สินค้ากันสักนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า เหมือนที่ตลาดอะ พี่ก็ไปสาธิตลวดลายที่ไม่เหมือนกับที่ไหน
อืม
ไม่มีตามท้องตลาด พอลูกค้าเห็นลูกค้าชอบ แล้วก็ อ่า ถามถึงว่าถ้ามาที่บ้านมาสั่งงาน ลูกค้าก็ได้เดินทางมาสั่งงานที่บ้านมา
ค่ะ
มาต่อยอดได้
ค่ะ
ค่ะ
สามารถที่จะติดต่อผ่านช่องทางออนไลน์ได้ด้วยใช่ไหมคะช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ อ่า ก็มีเฟซบุ๊กชื่อรัตนนิตทองเสน
ค่ะ
แล้วก็พัชรกรบุษบัน
ค่ะ
มีเพจเครื่องถมนครบายกรีนค่ะ
อา สาม ช่องทางออนไลน์ด้วยกัน
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเจอะเจอวิธีการสาธิต อยากจะเจอเจ้าของร้านตัวเป็น ๆ เลยแหละ ไปกันได้ที่ตลาด
ตลาดกำแพงเมือง
อา ทุกวัน
ทุกวันเสาร์ค่ะ
ค่ะ ทุกวันเสาร์นะคะ บริเวณโซนตลาดกำแพงเมือง ก็คือกำแพงเมืองของ อ่า จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับจวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช แถว ๆ สะพานเจ้าพระยานครน้อย อย่าลืมไปกันนะคะ ทุกวันเสาร์ตลาดเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ?
อ่า บ่าย สาม โมงถึง สาม ทุ่มค่ะ
ค่ะ พี่แยมฝากกันสักนิดหนึ่งถึงคุณธรรม จริยธรรมของช่างวันนี้จะต้องเป็นอย่างไร เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าที่มีฐานเหนียวแน่นอยู่แล้วค่ะ
โดยความจริงครับมันไม่ได้มีอะไร แค่เราซื่อสัตย์กับตัวเอง
อืม
และเราซื่อสัตย์กับลูกค้า เราไม่ได้ทำงานเพื่อให้เสร็จไป
ค่ะ
เราทำด้วยความตั้งใจ
ค่ะ
แล้วเมื่อเราทำความด้วยความตั้งใจงานยังไงมันก็ต้องออกมาดี ผิดเราทำใหม่ได้ ถ้าลูกค้ารอได้ เราก็โอเคครับ
<chuckles>
ไม่ได้มีปัญหา อยากจะให้มันอยู่ งานยังคงอยู่ งานเครื่องถมเป็นของบ้านเรา
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีที่ไหนอะครับ มีแต่ที่นี่
อะฮะ
ก็ฝากไว้ครับ อยากให้อยากให้คงอยู่ อยากให้คงอยู่ งานบางทีผมทำออกไปเป็นบางชิ้นเป็นงานร่วมสมัยเนี่ย
ค่ะ
ก็เพื่อดึงคนรุ่นใหม่ๆ เพื่อให้เข้ามาสนใจในงานแต่โดยวิธีการนะครับ
อา
เราไม่ได้หนีจากเดิมเลย
อืม
ทุกอย่างก็เดิมนี่แหละครับ ที่เขาทำก็สืบทอดกันมาแล้ว แต่จะรักษาไว้ให้ได้มันอาจจะต้องปรับต้องเปลี่ยนครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ อย่าลืมนะคะว่าเครื่องถมถือเป็นหนึ่งในเครื่องบรรณาการของนครศรีธรรมราชตั้งแต่อดีต เพราะฉะนั้นคุณค่าความหมายความสำคัญที่ได้สืบทอดงานนี้มาตั้งแต่บรรพบุรุษ วันนี้พี่เขียวในฐานะรุ่นล่าสุดที่ได้สืบทอดกันมาภูมิใจแค่ไหนคะ
อืม ภูมิใจมาก
ค่ะ
ภูมิใจที่สุด ได้ อ่า ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ได้ทดแทนแผ่นดิน
ค่ะ
ในการทำงานชิ้นนี้ เครื่องถมเมืองนครค่ะ
ค่ะ และนี่ก็เป็นความภาคภูมิใจค่ะของผลิตภัณฑ์สินค้า โอท็อป ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยเฉพาะในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชที่เราตามติดกันมาของผู้ประกอบการที่ตลาดกำแพงเมืองนครศรีธรรมราชค่ะ หมดเวลาของรายการในวันนี้แล้วนะคะ หากท่านเดินทางมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ขอเชิญชวนมาให้กำลังใจและแวะอุดหนุนสินค้า หรือว่าจะเดินทางมาเยี่ยมพี่เขียวและพี่แยมได้ที่บ้านเพื่อที่จะต่อยอดในการนำสู่การ อ่า ดูหรือซื้อหาให้กำลังใจผลิตภัณฑ์เครื่องถมนครนะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆที่สละเวลาในวันนี้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณผู้ชมทางบ้านที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะคะ สำหรับวันนี้ไหมพร้อมด้วยผู้ร่วมรายการและทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ